แสงอาคมสีขาวที่พี่ชายฟาดออกไป กำลังจะปะทะร่างชายชรา ทันใดนั้น ภาพตัดด้วยแสงแฟลชสีขาวเฟรช จนแสบตา เหมือนฟ้าผ่าลงกลางเรือน เสียงหวัด แรงระเบิดสะท้อนก้องเหมือนกระแทกใส่กำแพงมิติ หมอกควันอาคมลอยฟุ้งเป็นเส้นริ้วสีเงิน ก่อนค่อยๆจางลง ละอองอาคมแตกตัวเหมือนผงแก้วลอยกลางอากาศ เมื่อหมอกหายไป โล่อาคมสีเขียวเข้มปรากฏรอบตัวชายชรา บนโล่มีอักษรโบราณ
Ritual begins.
ที่ไม่ใช่ภาษาโลกมนุษย์
The shields are forming.
หมุนวนเป็นวงแหวน เหมือนตราประทับจากมิติ
He is protected by the ancient words.
ที่ห้า ต่อเบิกตากว้างอะอะไรกัน พลังพี่ชายทำอะไร
My brother's power is useless!
ไม่ได้เลย ชายชราหัวเราะ เสียงหัวเราะของเขาเหมือนเสียงหลายร้อยคนหัวเราะซ้อนกัน เจ็บแสบนิดๆเท่านั้นเอง เลือดสีดำคล้ำไหลออกจากมุมปากเขาเล็กน้อย แต่ดวงตากลับเป็นประกาย เหมือนสัตว์ที่ได้กลิ่นเลือด
Now it's my turn to go crazy.
ชาย ชรา เช็ดเลือดออก ถึงทีของข้าบ้างแล้วนะ เขายกมือขึ้นช้าๆ นิ้วทั้งห้าบิดงอเหมือนกระดูกกำลังเคลื่อนที่เอง เสียงกระดูกลั่น กรอบ กรอบ จากนั้นเขาเริ่มร่ายเวท เสียงทุ้มต่ำของเขาดังก้องเหมือนสะท้อนจากถ้ำลึกหลายร้อยเมตร แต่ละพยางค์เหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์ของมิติแฝงอยู่ ทันใดนั้นบรรยากาศทั้งหมดเปลี่ยน เรือนทั้งหลังสั่น พื้นไม้แยกออกเป็นรอยแตก เงาดำไหลออกมาจากรอยแตกเหมือนหมึกมีชีวิต โลกทั้งใบเหมือนถูกดึงเข้าสู่มิติที่ห้า สีของอากาศเปลี่ยนเป็นม่วงเข้มปนดำ เหมือนอยู่ในท้องของสัตว์ประหลาดยักษ์ ชายชรายกมือขึ้นเหนือหัว พลังอาคมสีม่วงเข้มเริ่มรวมตัว หมุนวนเป็นทรงกลมเหมือนหลุมดำขนาดเล็ก มีสายฟ้าสีม่วงแตกออกเป็นเส้นๆ รับไปซะ เขาขว้างลูกบอลอาคมออกไป มันพุ่งด้วยความเร็วเหนือเสียง ระหว่างทางมันดูดเอาเงาดำรอบตัวจนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนดาวเคราะห์กำลังกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ต่อยกยันขึ้นตั้งท่า พี่ชาย ระวัง พี่ชายไม่ตอบ
นะมะพะทา
เขากระทืบเท้า พื้นไม้แตกเป็นเส้นร้าว วงอาคมสีทองผุด
นะมะพะทา
คาถาเสียงดัง นะมะพะทะ วงอาคมระเบิดแสง เกิดเป็นโล่อาคมสีทอง รูปดอกไม้หมุนวน รับลูกบอลอาคมสีม่วงที่พุ่งเข้ามา เสียงปะทะดังสนั่น ตูม
โปรดติดตามตอนต่อไปกันนะครับ
ทะทำให้เรือนทั้งหลังสั่นเหมือนจะถล่ม
ขอบพระคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้ช่องเล็กๆ ได้เติบโตต่อไปนะครับ